ตับไก่ปอดอร่อเอาลายเอาหน่อยเอาถ้วยหาสิบพันก็ได้กินไปเลยช่วยนะคุ้งอะคุ้งคุ้งหอมหอมอุ๊ยใส่ก็ะสีใส่้อนเอาใส่เอาเอาบวบเพชรใส่ใส่น้ำปลาใส่บีบบวงน้ําเงาใส่ผิวเจลจ่ำเจลกินออันนั้นก็แซ่บอันนี้มันเนมหู้แล้วปอดบ่หัวใจหัวใจอันนั้นหัวใจ อันนี้เองเลือดเราก็มีที่มันอ้อมเลือดเลือดมันตึงต่างหากเยอะเปล่าเล็บเพลงเนี่ยเลือดมีปลอดหัวใจหัวใจรับอักบุปเลือดเป็นเนื้อเลยแซ่บนะเขาบอกหัวใตับเปล่ามันมีไขมันหัวใจมันได้เรื่องหัวใจปอดไอ้ปอดก็ได้เรื่องอันนี้ก็ะเม่นมาหัวใจเออหัวใจได้เรื่องเออ พุ้งหมูพุ้งกินได้อันนั้นมันคิดนี่บอคือมีอยังเดี๋ยวนะอันนั้นว่าบ่นมององนี่นะเอาแนวบ่แนวมันหลายเอาแนวมันน้อยนึงเนี่ยตาตึ้นตับเอาตอนหนึ่งใช่ไหมบ่ตอนใหญ่เป็นตับตอนหนึ่งตาบเทนบุกินหลายส่วนผสมที่บดละเอีดอี่างอีวันนี้อันนั้นเป่นยังอันนั้นไม่ยังตัวนี้นี่บ่ตัวนี้ ngân nga ngô tay to ông kia này mokailang ngô hoa chai lên tang cái mười lăm hoa chai mọi lẽ là giờ lẽ là mọi lẽ là mọi <laughs> lẽ <Hóa ấy> là mọi <laughs> lẽ uh, là mọi lẽ là mọi <laughs> lẽ okay. <Hóa ấy> là mọi lẽ là là mọi lẽ là là mọi lẽ là là mọi lẽ Jujur, jujur. Jujur, jujur. Yang mana? Di. Pis. Di mana? Maku. Yang mana maku ban. Ini deh. Salad. Kau เอาเอาเลือดบอเช็กตอนกนน่าตเอตกอนจะกินบอกินออน,น้น่วยไผถช่วยมันนี่เจวในะ <laughs> ส่ใแบบส่ใส่พเรโค้นี่เราก็ใส่จะใส่ยังไงใส่คือแบจะใส่ช่วยลด ตโล่กันเป็นเซนต์นาทเ่อ,อนดนอามาแปลเรานี่นนนห่านตั้งดือนึงเงนาะอืมสิบกว่าปีแล้วั่สอันนี้ถวยเฮ้าเฮ้าเสียวเลือดเสียนปีนึงยังได้กินแค่นึงอันนี้ <c ười> ใส่ครบหมดเลยน้งหมักผักใส่ครบเลยนั่งโต๊ดท โต๊ะบนนั่งแล้วนั่งอยู่ดีแล้วนั่งนี่แหละนั่งนี่มันยังขาดมันยังมวนหลายคนกินน้ำกันเนี่ยนี่ถ้วยเฮาวุ้นถ้ยใส่ครบมาสุดแล้วเอากระปุ้นใส่หน่อยเดียวใส่พักหลายก็เขาก็กินได้เขากินพักก็ไม่พักกินแบบตัวต่าย ใสแล้วก็เอาเลือดซีตอนเอามาเก็บขับเลยเป็นยางตัวแท่งโมงปิดห้างสองโม่งด้วยหมงหนึ่งเลยนะน้ำหวานเหลืออยู่ที่ยางมาสิบเป็นสิบสองโมงที่มากินน้ำหวาน พยามปีใหม่แล้วกินน้ำหวานตอนเศร้าในเรือ่องยูมันฮอนของเท้าอุ้ยหักไปเยอะเลยทีนี้พออย่างมาแวลใส่ถุงขึ้นยนต์เหมือ่อนะขอบใจขอบใจเนี่ยขอบใจพวกนี้ มานังไก่ไก่น้ำจ้้มในแล้ได้กินแล้วน้ำหอนบอกอุ่นเอามันบอุ่นเบาฮ่อนลดเอาห้อน่อฟดฟดลดอากาศหนาวได้ขึนเป็นมื้อเช้บวหนาวเนาะมือนี้ก็อุ่นก่อน

คุนกินเขา่าแล้วที่เบียกเบียกได้อย่างอีกวะกบอยกได้เครื่องอย่างจุดฬาดมืดขาพันคอสิ้นเนี่ยกระเป๋าได้ยังหลาดรจะใส่น้ำปาตตีหลาดคนจะมส่ <laughs>